ทนะครับอีกส่วนหนึ่งประมาณสัก100กว่าคนอันนี้เป็น contract ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นที่เขาเรียกเป็น PC นะครับเป็นพนักงานที่ ช่วยขายนะครับจะไปช่วยลูกค้าขายสินค้านะครับอันนั้นเราก็จ้างจากอีกบริษัทหนึ่งนะครับอันนั้นเป็น contract ก็อันนั้นก็อีก100กว่าคนนะครับ ก็เป็นโครงสร้างธุรกิจคร่าวๆนะครับก็คือเราซื้อสินค้าจากผู้ผลิตนะครับก็ประมาณสัก70นะ70บริษัทนะครับ บริษัทพวกนี้ก็บางครั้งก็รวมกันนะครับมีการ บางทีเขาก็ซื้อกิจการนะครับซึ่งกันและกันนะครับบางทีก็จำนวนก็ลดลงบ้างนะครับหรือบางทีก็สปินออกมาเพิ่มขึ้นก็มีนะครับแต่คร่าวๆแล้วก็ประมาณ70นะครับบวกลบ ระหว่างปีก็อาจจะมีเพิ่มเติมสินค้าบางยี่ห้อเข้ามาบ้างนะครับเป็นช่วงๆนะครับ เราขายให้กับนะครับผู้ประกอบการ IT เนี่ยนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับก็เรียกว่าทั้งซีกที่เป็น Retail นะครับ ทั้ง format แบบร้านเล็กๆนะครับหรือเป็น chain นะครับหรือถ้าอีกพวกนึงก็เป็นพวกที่ขายในธุรกิจนะครับก็เป็นทั้ง เป็น SI นะครับหรือเป็น Corporate Reseller หลายแบบนะครับก็เรียกว่าแทบจะทุกคนที่ค้าขายธุรกิจ IT นะครับ ก็จะเป็นซื้ออะไรบางอย่างจากเราเสมอนะครับเพราะเราขายสินค้าค่อนข้างกว้างนะครับ ลูกค้าพวกนี้เขาก็ไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับก็ มีตั้งแต่เป็นคอน sumer เลยนะครับตั้งแต่ซื้อใช้ส่วนตัวนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึง เป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับรวมไปถึง รัฐบาลด้วยนะครับโครงการรัฐบาลลูกค้าเราก็มีซื้อไปเข้างานโครงการของรัฐบาลหลายรายนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆของธุรกิจ IT นะครับ อันนี้ก็เป็น รายได้รวมในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 05 นะครับ เราเข้าไปในตลาดปี 04 นะครับก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งปี 1011 นะครับปีนี้ก็โตเยอะขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีสินค้าประเภทใหม่นะครับที่เราเอาเข้ามาขายนะครับ ทีนี้มาถึง ไตรมาส 2 นะครับ ในส่วนที่เป็น asset นะฮะ ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ current asset ก่อนนะครับตั้งแต่ cash นะครับอันนี้ก็จะเป็น เงินสดนะครับซึ่งปกตินะครับ ตามที่เรียนให้ทราบก็คือไม่ควรจะมีหรือควรจะมีน้อยมากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ เท่าที่สอบถามดูมันก็จะเป็นเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีเราเนี่ยช่วง เย็นๆละนะครับก่อนวันสุดท้ายของไตรมาสนะครับก็คือ เอาไปใช้ไม่ทันนะครับหรือว่าบางครั้งก็เป็นเช็คที่ติดเอฟเฟกต์นะครับยังไม่สามารถจะโอนไป คืนหนี้ได้นะครับ ปกติเนื่องจากเรา เรา มีการ กู้เงินจากธนาคารอยู่ด้วยนะครับปกติเวลามี cash เนี่ยเราก็จะคืนนะครับคืนแบงก์ไปนะครับเพื่อลด ภาระเงินกู้ภาระดอกเบี้ยที่เกิดจากเงินกู้นะครับ อันนี้ก็เป็น cash ส่วนหนึ่ง ถัดมาก็เป็นลูกหนี้นะครับ เมื่อสิ้นไตรมาส2นะครับก็มีลูกหนี้ทั้งหมด 3,000 กับ63 ล้านนะครับ เทียบเป็นวันนะครับเทียบเป็นปกติลูกหนี้วิธีดูอันหนึ่งก็คือเราจะดูว่าเป็นวันเฉลี่ยในการเก็บเงินนะครับ หรือจะเรียกว่าเทียบกับยอดขายก็ได้นะครับว่ามันเมื่อเทียบกับยอดขายแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับก็เท่ากับ46วันนะครับ ปกติเวลาเราขายสินค้าเราก็จะให้เครดิตลูกค้าเนี่ยนะครับประมาณ30วันโดยทั่วๆไปนะครับแต่ว่า โดยเฉลี่ยที่ผ่านมานะครับก็มีจ่าย ตรงบ้างมีจ่ายช้าบ้างเฉลี่ยกันไปแล้วเนี่ยก็ออกมาประมาณนี้นะครับประมาณ40กว่าวันนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นมาตรฐานของธุรกิจค้าส่งนะครับว่าเฉลี่ยลูกหนี้จะประมาณนี้ประมาณ40กว่าวันนะครับ ก็แล้วแต่สัดส่วนนะครับคือบางช่วงถ้าลูกค้าเราเอาไปขายราชการเยอะนะครับก็อาจจะยาวกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเขาไปขายพวกโครงการใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินช้านะครับเขาก็จะขอ เทอมจากเราที่ยาวขึ้นนะครับกรณีที่เขารู้แล้วว่าเขาจ่ายได้ช้านะครับ แต่ถ้าช่วงไหนมีงานแบบนั้นน้อยนะครับก็จะเก็บได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ ถัดมาก็คือ Stock นะครับ Inventory อยู่ที่ 3,023 ล้านนะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันควรจะน้อยกว่า30วันนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสินค้าบางกลุ่มนะครับที่ขายได้ช้านะครับ อันนี้ก็ต้องเร่งขายออกไปนะครับก็พยายามลดตรงนี้ลงนะครับก็เมื่อเทียบกับต้นปีนะครับ เป็น 3,170 ก็ลดลงมาได้นิดหนึ่งนะครับ ตอนไตรมาส2ไตรมาส1จำได้ว่ามันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยช่วงตั้งแต่ปลายปีที่น้ำท่วมเนี่ยเราก็ขอเลื่อนนะครับ ผู้ผลิตว่าอย่าเพิ่งเอาเข้ามานะครับขอเลื่อนไปส่งตอนต้นปีนะครับ ก็ทำให้ต้นปีเนี่ยของเข้ามาเยอะนะครับ ก็บวกกับภาวะที่ไม่ค่อยดีนะครับก็ขายช้าปลายไตรมาส1ก็เลย Stock ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็ลดลงมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ สิ้นไตรมาส3ก็พยายามลดลงมาอีกนะครับก็จะน่าจะต่ำกว่า 3,000 ได้ระดับหนึ่งนะครับกำลัง เร่งอยู่นะครับว่าจะลดลงได้แค่ไหนนะครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแตกต่างมากละนะครับ ด้าน liability นะครับ ส่วนนี้เนี่ยนะครับส่วนก็เป็น bank loan นะครับก็คือเงินกู้ยืมจากธนาคารนะครับ อันนี้ก็ 3,236 ล้านนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีลูกหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถอยกลับมาเรื่องลูกหนี้นะครับเมื่อเทียบกับตอน สิ้นปีเนี่ยนะครับสิ้นปีในไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ขายไม่ค่อยดีนะครับช่วงนั้นน้ำท่วม พอขายไม่ดีเนี่ยนะครับก็ลูกหนี้ก็จะน้อยนะครับก็คือ ปกติเนี่ยเราเนื่องจากเราขายให้เครดิตนะครับ ยอดขายในเดือนสุดท้ายเนี่ย นะครับก็จะเป็นลูกหนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนที่ปีที่แล้วก็จำได้ว่าช่วงไตรมาส 4มันไม่ค่อยดีนะครับขายได้น้อยนะครับลูกหนี้ก็น้อย มาไตรมาส 2ปีนี้เดือน 6ก็ขายได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ยอดลูกหนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งของแบงก์โลนนี่ก็ส่วนใหญ่ถ้าลูกหนี้เยอะ Stock เยอะนะครับก็ส่วนที่เป็นเงินกู้จากแบงก์ก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ อันนี้เราก็พยายามลดตัว Stock อยู่นะครับก็เชื่อว่าปลาย Q3 นี่จะลดตรงนี้ลงไปได้นะครับ Account payable ส่วนที่เป็นเจ้าหนี้การค้านะครับ ปกติเราก็ได้มา30วันนะครับ ก็เฉลี่ยตามนี้นะครับคือลูกเจ้าหนี้เนี่ยเรามีตั้งแต่30จนถึง60นะครับก็เฉลี่ยกันไปนะครับหรือบางเจ้าหนี้บางรายที่เขา มีส่วนลดนะครับมีส่วนลดให้กรณีที่จ่ายเร็วนะครับช่วงไหนที่เรามีเงินเราก็อาจจะจ่ายเจ้าหนี้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้ส่วนลดนะครับ อันนี้ก็รวมแล้วส่วนที่เป็น liability นะครับก็ 5,934 ล้านนะครับ ถัดไปเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนแรก233นะครับอันนี้ก็เป็น หุ้นที่ชำระแล้วนะครับหุ้นจดทะเบียนที่ชำระแล้ว233ล้านนะครับ ก็หุ้นละ1บาทนะครับ 233.3 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นหุ้นที่เรา นะครับเป็นส่วนหนึ่งเป็น ESOP นะครับหุ้นที่เราจัดสรรให้พนักงานนะครับอีกส่วนหนึ่งเราปันผลนะครับปันผลในหุ้นทำให้ตอนนั้นต้องจดทะเบียนเพิ่มนะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นพรีเมียมนะครับอันนี้ส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะครับอันนี้ก็พอมีการ exercise นะครับ ที่สูงกว่าราคาสูงกว่า ราคา พาร์นะครับก็จะเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับ ส่วนที่3เป็น retained earning กำไรสะสมนะครับ784ล้านนะครับ รวมแล้วก็เป็น 1,193 ล้านนะครับเมื่อรวมกันทั้งหมดเลยก็เป็น 7,128 ล้านนะครับของณวันที่30เดือน6นะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็น statement of income นะครับงบกำไรขาดทุนนะครับ เมื่อเทียบกับ ไตรมาส 2 ปีเดียวกันนะครับของปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับยอดขายก็เพิ่มขึ้นจาก 5,800 นะครับเป็น 6,100 นะครับเพิ่มขึ้น 4.9% นะครับ มี other income นะครับ 45.8 ล้านนะครับ โดยรวมแล้วส่วนของรายได้รวมเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้น 4.8% นะครับ ที่เป็น gross profit นะครับของ Q2 เนี่ยก็ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับจาก 5.9 เนี่ยนะครับตกลงมาเหลือ 1.6 นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งก็เรามีสินค้าค้างนะครับที่เรามีความจำเป็นนะครับที่ต้อง